อ่ะนะครับมาต่อครับ หลังจากที่เราพักหายใจหายคอนะครับไปดื่มน้ำปัสสาวะมาเรียบร้อยนะครับมาต่อกันสำหรับ เหรียญรวยบารมีนะหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย วัดศรีวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่9กับรายการที่10สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับรายการที่9ผมก็มีเยอะอยู่นะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะมีทั้งหมด15องค์นะฮะสำหรับรายการนี้นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆแกะให้ดูทีละองค์เนาะนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแกะเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาถึงแกะปุ๊บเลยนะครับ เนื้อทองแดงลุ้นนะครับนี่โอ้นะฮะดูว่า เขาลุ้นอะไรกันบ้างนะฮะ กล่องลุ้นเซอร์ไพรส์หน้าทองคำ10เหรียญครับอ้าวนะครับโอ้โห ใน15เหรียญของผมนี่จะมีหน้ากากทองคำไหมนะครับมาดูกันนะครับ ลุ้นทองแดงผิวรุ้งลุ้นลงยาจีวรนะครับ ลุ้นชุบ 2K องค์ดำ พื้นดำนะครับ ลุ้นอะไรเนี่ยเนื้อ ทองชุบ 24K นะครับ ลุ้นชุบทอง 24K นะครับเนี่ยนะ ซูมขึ้นมาหน่อยมองไม่เห็นนะฮะ ลุ้นชุบทอง 24K นะครับลุ้นลงยาแดง ลุ้นชุบ 24K องค์ทองพื้นดำนะสร้าง 15,000 เหรียญนะครับนี่สร้าง 15,000 เหรียญนะครับอันนี้คือ ได้ลงยาจีวรครับ รายการนี้ครับ องค์นี้แกะมาได้ลงยาจีวรฮะ ทองแดงนะครับนี่ทองแดงนะฮะดูนะดูความสวยของทองแดงนะฮะนี่ โอ้โห แม่เจ้า ดูฮะ สวยไม่เกรงใจใครอีกแล้วครับทองแดงฮะดู ครับ ดูครับ ทองแดงสวยไม่เกรงใจใครอีกแล้วครับดู ทองแดงลงยาจีวรครับ เลข653นะครับเปิดเอาไว้ที่เหรียญละ700บาทครับท่านใดสนใจแจ้งเข้ามาครับเหรียญนี้700บาทครับผม700ครับทองแดงครับ โอเคนะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมี นะครับทองแดง700ครับผม แบ่งทุกท่านไปนะทองแดงเนี่ยในกลุ่ม หลวงปู่มหาตุ่มเนี่ย 1,500 นะ 1,500 นี่ประมูลจบนี่ 1,500 1,600 นะครับ ผมเปิดเอาไว้ที่เหรียญละ700ครับแบ่งปันทุกท่านไปครับราคาอุ้ย เนี่ยเห็นไหม เจอละงานลุ้นที่เขาบอกครับ นี่คือทองแดงนะครับ ชุบ 2K นะนี่ องค์ ชุบ 2K นี่ไง องค์ทองพื้นดำครับลุ้นชุบ 24K นะนี่คือชุบ 24K นะครับ องค์ทองพื้นดำนะครับนี่ โอ้โห ถ้าเกิดเรียกภาษา คนชำนาญอย่างผมก็จะเรียกว่าแบ็คโรเดียม <laughs> นะแบ็คโรเดียมหน้าทองนะ นี่ แต่เขาก็เรียกกันนะแล้วแต่เขาจะเรียกกันนะครับ เลข336นะครับดู สวยจัดนะครับ สวยมากนะครับ เลข336ครับ เหรียญนี้เท่าไหร่ดีครับ เท่าไหร่ดีครับ ประมูลกันจบนี่โหถ้าแกะเจออย่างเงี้ยเนี่ย ประมูลกันจบหลายตังค์นะครับนะ หลายตังค์นะครับ เอางี้ทุกท่าน แบ่งปันกันไปเอาไป700 บาทเท่ากัน ให้ไปในราคาทองแดงเอาไป700 บาทเท่ากันเอาให้ไวครับเอาให้ไวครับนะ เอาให้ไวครับแบ่งครับราคาแบ่งครับ นะอย่าไปคิดเยอะนะอย่าไปคิดเยอะนะครับ แบ่งทุกท่าน PPFC ผมเอาไปทำกำไรกันต่อนะครับรายการต่อไปครับผม นะองค์ต่อไปครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีหน้ากากทองคำไหมนะครับมาลุ้นกัน เปิดขึ้นมานี่ก็เป็นทองแดงจริงๆเลยอันนี้คือทองแดงจ๋าเลยนะฮะ มาเป็นทองแดงจ๋าเลยนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ ดู สวยครับ เห็นนะ โอ้โห ออกลุ้งๆหน่อยองค์นี้ เลข4688ครับ4688ครับ4688สวยเลยนะครับ ให้ราคาเท่ากันนะในราคาทองแดงเอาไปเหรียญละ700 บาทนะท่านไหนจะรับแจ้งเข้ามาครับรายการนี้เหรียญละ700 บาทครับผม ทองแดงนี่ยืนพื้น 1,500 ครับในกลุ่มครับลองไปดูได้เช็คราคาได้ไม่เชื่อผม ถ้าหาผมโม้นะ เช็คราคาดูได้ครับเขามีกลุ่มมีก้อนเล่นหากัน ในกลุ่มหลวงปู่มหาตุ่มสมาชิกเกือบแสนแล้วนะครับ 70,000 80,000 คนนะฮะ คนเยอะมาก อันนั้นแน่ ชุบอุ้ย โอ้โห รายการนี้ทุกท่านดู เขาลุ้นชุบทองนะ ลุ้นลงยาแดงเนี่ยนะ เนี่ย ชุบทอง 24K แล้วก็ลงยาแดงด้วยนะครับโอ้โหรายการนี้ สุดสุดไหมล่ะ รายการนี้ยอดนิยมเลยนะครับ นะประมูลกันจบนี่ไม่ต่ำกว่า 2,500 นะเนี่ยรายการนี้เนี่ย ทุกท่านลองดูครับอยู่ในรายการลุ้นทองแดงครับ ลองพิจารณาดูความสวยครับ ชุบทอง 24K ลงยาแดงฮะดู โอ้ให้มันได้อย่างนี้ฮะดู แล้วเลขน้อยด้วย250ครับ250ครับดูให้มันได้อย่างนี้ครับ เหรียญนี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 1,000 บาทครับถ้าไหนรับแจ้งมาไม่รับเดี๋ยวผมเลี่ยมเลยวันนี้นะถ้าไม่มีใครรับนี่ผมเลี่ยมเลยวันนี้นะจะเอาไปเลี่ยมเลยสวยมาก ยังกับทองคำนะบอกไว้ก่อนฮะ ดูฮะ ยังกับเหรียญทองคำครับผม โอ้โหลงยาแดงแรงที่1ครับ ชุบทอง 24K ครับดู ลงยาแดง เลข250ให้ 1,000 บาทเอาให้ไวครับเอาให้ไวครับ 1,000 บาทครับเอาให้ไว นะ 1,000 บาทนะองค์นี้นะเอาไปนะแบ่งให้นะครับประมูลกันจบเมื่อวานนี้ผมดู 2,500 ครับ ไปเช็คราคาดูได้ถ้าไม่เชื่อผมนะครับอ่ะ รายการลุ้นนี่มันๆอย่างนี้แหละเวลาแกะมันได้ลุ้นกัน เปิดขึ้นมาครับเอา ยาแดงอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยชุบทอง 24K แต่ว่าไม่ได้ลงยาแดงฮะอ้าวนะ ถ้าไม่ได้ลงยาแดงอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสวยเหลือเกินนะครับดูฮะทุกท่าน ยังกระทองคำอ่ะชุบทอง 24K เงี้ย ประมูลกันจบมี 2,000 อยู่แล้วไม่เชื่อไปดูได้ครับในกลุ่มครับ เลข 4669แต่ว่าผมให้ที่700 บาทเท่ากันอ่ะเอามาเอานะเอาไปเลยเอาไป700 บาทเท่ากันทุกท่าน ดูฮะใครไวรับไปครับดู โหยเงาซะจนกล้องผมจับความนั่นไม่ได้เลย ดูเงาวิ้งสวยมากนะอย่างที่ท่านเห็นเหรียญจริงนะเหรียญจริงสวยจริงๆครับนี่นะสวยมากนะครับ ในความเป็นชุบทองนะทุกท่านก็น่าจะรู้กันอยู่นะ ชุบทอง 24K นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับ เลข 4669 ชุบทอง 24K นะครับดู ความสวยเอาไป700 บาทครับเหรียญนี้นะครับอ่ะแบ่งทุกท่านไปเอาให้ไวครับรายการนี้เอาให้ไวเลยนะรายการนี้ เอาให้ไวนะครับโอเคนะครับ ต่อไปครับผม นี่นะครับ วิ อะไรเอ่ย ทองแดงผิวลุงหรือเปล่า ผิวลุงนี่สวยนะ นั่นแน่ ผิวรุ้งจริงๆด้วยครับ ลุงลุงแบบนี้ผมชอบครับ บางคนชอบลุงลุงนะ ถ้าสายหลวงปู่ศิลาเนี่ย ทองแดงเหนือดวงเนี่ย ถ้าลุงลุงอย่างนี้แพงมากนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ย ทองแดงยิ่งลุงยิ่งแพงนะครับสายหลวงปู่ศิลาเนี่ย ดู ทองแดงผิวรุ้งครับ เลข5ไม่ใช่5ขอไป4733ทองแดงรุ้งครับผิวรุ้งครับสวยๆครับดู โอ้โหเหรียญนี้สวยมากเลย โอ้สวยจริงอะ เอาไป700บาทครับเท่ากันครับแบ่งไปนะรับไปที่700บาทครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ราคาแบ่งอีกแล้วครับผม ลุงนี้แพงนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ องค์ต่อไปครับ นี่นะครับ ลุงอีกแล้ว นี่ ทองแดงรุ้งครับทองแดงผิวรุ้งครับ ทองแดงก็แพงได้ครับสายอีสาน ดู ยิ่งรุ้งยิ่งแพงครับ สายหลวงปู่ศิลายิ่งรุ้งยิ่งแพง เลข1162ทุกท่านดู ความลุ้งความสวย ดู ลุงลุงนี่ต้องเอียงข้างดูหน่อยนะนี่นะ สวยมากนะครับเอาไปที่700บาทเท่ากันนะครับรับไปที่700บาท ลุงลุงสวยๆครับรับไป700บาทครับผม700ครับ700นะครับอ่ะ องค์ต่อไปนะครับ ชึบ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง รายการนี้ลุ้นอะไรครับ ดูฮะ อันนี้คือ ลุ้นชุบ 2K องค์ดำพื้นดำ แต่ว่าองค์นี้คือ องค์ดำพื้นทองอ่ะ อันนี้คือองค์ดำพื้นทองอ่ะนี่ รายการไหน เนี่ยชุบ รายการชุบแบบเนี้ย สวยจัดเลย องค์นี้ นะครับดู เอาออกมาให้ดูครับ โอ้โห โอ้โห องค์ดำพื้นทองฮะ สวยขยี้ใจอีกแล้วฮะดู โอ้ถ้าเปิดเจอรายการเนี้ยในกลุ่มเนี่ยผมว่า มี 2,000 นะครับมี 2,000 แน่นอนครับ แล้วเลขน้อยด้วยครับเลข197ครับ เลข197นะฮะ สวยมากคมมากครับ องค์ดำพื้นทองครับ องค์นี้เอาไป700 บาทเท่ากันเอาไป700 บาทเท่ากันครับเอาราคาแบ่งปันไปนะ700เอาให้ไวครับเอาให้ไวครับเดี๋ยว FC ในกลุ่มหลวงปู่มหาตุ่มมาดูเนี่ยเขาสอยไปก่อนนะครับราคานี้นะฮะใครอยากเกิดเอาทักด่วนครับ อยากเกิดทักมาครับราคานี้เอาไป700แบ่งทุกท่านไปนะครับอ่ะมาต่อไป สวยๆเปิดขึ้นมา เฮ้ยผิวลุ้งอันนั้นแน่นะครับผิวลุ้งอีกแล้วนะครับ แบ่งไปครับแบ่งไป ผิวรุ้งรุ้งอย่างนี้ สวยครับ ลุงลุงอย่างนี้สวยๆครับผม อันนี้เลข5513นะครับเลข5513ผิวรุ้งแบบนี้ก็รับไปที่700 บาทครับ700 บาทครับอ่ะรับไปนะครับ ผมจะไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่ารายการเรานะฮะ รายการที่9เนี่ยผมมีตั้ง15เหรียญนะ มีเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานมากนะคลิปมันจะนาน ก็เลยจะไปไวนิดนึง นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทองแดงลุงอีกนะครับอุ้ยเป็นลงยาจีวรนะครับ เป็นทองแดงลงยาจีวรครับ แกะให้ท่านเลือกกันเลยครับไม่ต้องลุ้นกัน ลงยาจีวรงามๆครับดู ลงยาจีวรงามๆครับ เลข913ครับ รับไปที่700 บาทครับผม700 บาทท่านไหนรับแจ้งมา การนี้เอาไปราคาเท่ากันครับ700ครับ700ชุดกรรมการรายการที่10ผมมี2ชุดนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ชุดกรรมการก็ได้ลุ้นอีกเหมือนกันนะครับ นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไป อันนี้ลุงแน่นอนนั่นไงโอ้โหองค์นี้ทั้งรุ้งทั้งโอ้โห มาแบบ ทั้งรุ้งทั้งลงยาจีวรนะ แล้วองค์เนี้ยไม่ใช่รุ้งธรรมดานะรุ้งเต็มเหรียญเลยฮะดูทุกท่านดู โหองค์นี้แพงนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เล่นในกลุ่มเนี่ย 2,000 เนี่ยประมูลจบมี 2,000 แน่นอนนะ ลุงแบบเต็มเหรียญเลยแล้วก็ลงจีวรด้วย ลงยาจีวรด้วยถ้าเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะ 30,000 ไม่อยู่ครับลุงอย่างนี้ เลข1106ครับ ดูครับโอ้โห ดูฮะ สวยมากครับทั้งลุงทั้งลงยาจีวรนะ เอานะครับแบ่งอีกแล้วครับตูมตามแบ่งปันอีกแล้วครับเอาไปที่700 บาทครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับนะ แบ่งอีกแล้วครับให้ FC ผมเอาไปทำกำไรกันครับ สวยมากรายการนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับ นะครับต่อไปครับ เปิดขึ้นมาครับ อันนี้ก็น่าจะลุง นั่นเนี่ยนะครับแต่ไม่ลุงเท่าเหรียญเมื่อกี้นะ เหรียญเมื่อกี้นี่ลุงจ๋าเลยนะครับ ลุงแบบโอ้โห เต็มเหรียญนะฮะเต็มเหรียญแล้วก็ลงยาจีวรด้วยนี่ก็ลุงแบบ นี่ นะครับ เลข4581ครับ4581ครับเหรียญนี้ก็เปิดไว้ที่700 บาทครับเลือกเอาเลยนะครับ700ครับ700นะครับ700 บาทขาดตัวนะครับไม่มีแม้กระทั่งค่าส่งนะไม่คิดกับท่านสักบาทเลยนะครับ ส่งให้ฟรีรวมส่งให้หมดครับ นั่นแน่นะครับลงยาแดงอีกไหมไม่ได้ลงยาแดงครับเป็นชุบทอง 24K นะครับ ชุบทอง 24K อันเนี้ยผมว่าไปก่อนเขาแน่นอนนะชุบทองเนี่ยเอาไปเลี่ยมทองนี่คือจะงามหลาย งามเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเลี่ยมทองนะครับนี่นะ เลขอะไรเนี่ย เลข2787ครับผม เลข2787ครับชุบทอง 24K งามๆครับ ให้ราคาเท่ากัน700 บาทครับรับไป700 บาทรับไปครับ นะครับราคาเท่ากันเลยนะครับ700ครับ700นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปอันนี้ก็น่าจะลุงครับออกน่าจะลุงหน่อย นั่นไงนะครับ มาเป็นลุงหน่อยนะครับรายการนี้นะครับนี่ โอ้ว้าวนะ ว้าวเลย เลข689นะครับนี่ เลข689นะครับนี่ โอ้รับไปที่700 บาทเท่ากันครับ689ทองแดงผิวรุ้ง689 700 บาทเท่ากันครับ700 บาทเท่ากันครับผม เหรียญสุดท้ายครับของรายการที่9ในเนื้อทองแดงครับ เหรียญสุดท้ายมาดูกันว่าผมจะได้อะไรครับจะเจอหน้ากากทองคำบ้างไหมนะฮะ ยังไม่เจอสักเหรียญอู้แต่เหรียญนี้มันลุ้งทั้งเหรียญเลยครับ เจอลุงแบบนี้ก็ชื่นใจนะฮะดู ลุงทั้งเหรียญอีกแล้วครับเนี่ย เห็นนะ เนี่ยลุงทั้งเหรียญเลยองค์เนี้ย เลข1834ครับลุงทั้งเหรียญอย่างนี้ก็ แบ่งให้ทุกท่านเอาไปทำกำไรครับรับไปที่700 บาทเท่ากันครับ รับไปครับ700 บาทครับเท่ากันครับ แบ่งไป นะครับใครจะรับ แจ้งเข้ามานะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับต่อไปจะเป็นรายการสุดท้ายครับรายการที่10ครับชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการเนี่ยขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ นะครับชุดกรรมการผมมีอยู่2ชุดครับทุกท่านครับชุดกรรมการนี่1ชุดนะ รายการที่ 1.1 เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงิน รายการที่2เนื้อสำริดนาดูน 1,300 ปี พระธาตุนาดูนนะ สำริดโบราณ นะของพระธาตุนาดูนนะ1อายุ 1,300 ปีนะครับนะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ท่านคิดดูเอาครับ แล้วก็เนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับสร้าง 1,499 เหรียญเอามาดูกัน รายการสุดท้ายแล้วนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ ชุดกรรมการนะครับ โอ้กล่องก็เปิดยากนิดนึงนะ โอ้โหกล่องแน่นมาก นี่นะฮะ ชุดกรรมการครับ กล่องก็ค่อนข้างแน่นนะครับนี่ นะครับมาดูองค์แรกก่อนนะครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ สำริดนาดูน นี่คือองค์แรกก่อนนะครับนี่คือ แกะให้ดูทุกเหรียญนะครับ นี่คือเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินครับ นวะโลหะหน้ากากเงินงามๆตูมตามการันตีความสวยครับ เลข1261นะ1261นวะโลหะหน้ากากเงินนะครับสวยๆนะ โอ้โห นะนวะโลหะหน้ากากเงินครับเขามาชุดเดียวกันก็อยากให้ไปชุดเดียวกันนะครับไม่อยากให้เขาแยกนะไม่อยากให้พากจากกันเพราะเขามาชุดเดียวกันนะครับ อยากให้ท่านยกชุดไปด้วยกันเลยนะครับชุดกรรมการนะครับจะได้ครบชุดนะ ครับอ่ะเดี๋ยวค่อยแจ้งราคาให้ดูทุกเหรียญก่อน นะครับนี่ อันนี้คือไฮไลท์ของชุดนี้เลย นะครับนี่คือนี่เลยนี่ เขาเขียนไว้ เนื้อสำริดนาดูนอายุ 1,300 ปีอันนี้น่าใช้มาก ท่านก็รู้ว่าพระธาตุนาดูนนี่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนเป็นพระธาตุโบราณนะครับ เนี่ยเนื้อสำริดนาดูนครับ อายุ 1,300 ปีเลข1261ครับอันนี้น่าใช้มาก น่าใช้น่าใช้ ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้น่าเก็บมากชุดกรรมการครับนะ สวยมากนะครับอ่ะโอเค นะครับ 1260เนาะเป็น เลขเดียวกันไหมเดี๋ยวดูก่อน1261นะฮะ อ่ะเป็นเลขชุดเดียวกันนะครับ1261นะครับ อันนี้คือเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงนี่เลขเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ ว่าเลขอะไรชุดนี้คือเลข1261ทั้งชุดนะครับ เป็นเลขชุดเดียวกันไม่อยากให้เขาแยกจากกันนะครับ อยากให้ไปชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ท่านไหนจะรับก็นี่คืออัลปาก้านะไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ อัลปาก้าลงยาแดงนะทุกท่านนี่ อัลปาก้าลงยาแดงครับ เลข1261เนี่ย ต่อโค้ดพระธาตุนาดูนด้วยนะครับนี่ ชุดกรรมการครับ ชุดนี้ประมูลกันจบน่าจะ 15,000 นะถ้าจำไม่ผิดนะ 15,000 นะมี 15,000 นะครับ ชุดนี้นะ มี 15,000 นะครับสร้างแค่ 1,499 ชุดนะครับ นี่สวยๆครับอ่ะ โอเคนะครับ ให้ทุกท่านดูนะนี่นะครับอ่ะโอเค นะครับ ชุดกรรมการนะครับ3เหรียญนี้นะอ่ะเอาลงมาให้ดูอีก นะครับ3เหรียญนะครับมาดูกันนะครับ นี่นะครับ3เหรียญนี้ครับชุดกรรมการนะครับ ขออนุญาตอ่านให้ชมอีกรอบว่ามีรายการไหนบ้างนะครับองค์แรกคือ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินนะครับองค์ที่2ก็คือ เนื้อสำริดโบราณนะสำริดนาดูนอายุ 1,300 ปีนะฮะ 1,300 ปีนี้คือยุคทวารวดีนะครับนะ เก่ามากนะฮะเก่ากว่าลพบุรีนี่คือทวารวดีนะครับ แล้วก็องค์ที่3คือเนื้อ อัลปาก้าอัลปาก้าลงยาแดงนะครับจะเป็นเลข1261ทั้ง3เหรียญเลย ยกชุดไปด้วยกัน3เหรียญนี้ชุดกรรมการขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 6,000 บาท เอาให้ไวราคานี้โคตรคุ้มนะ 6,000 บาทครับทุกท่าน นะเอาให้ไวครับ 6,000 บาทครับ ท่านไหนจะรับแจ้งเข้ามานะฮะ 6,000 บาทนะครับแบ่งปันทุกท่านไปขออนุญาตเก็บเข้ากล่องนะครับ ชุดที่2ครับชุดสุดท้าย สำหรับชุดกรรมการ นะผมมี2ชุดนะครับ ชุดสุดท้ายนะชุดที่2นะฮะ ชุดกรรมการนะครับ นี่ เปิดขึ้นมาฮึบนะนี่ มาดูเลขกัน ชุดนี้ขออนุญาตไม่แกะถุงแล้วกันได้ไหม นะครับดูองค์แรกก่อน ว่าจะไม่แกะถุง หลวงปู่แกะให้แล้ว ไม่เป็นไร นะชุดนี้เลข1284เอาไม่เป็นไรหลวงปู่แกะให้แล้วนะ หลวงปู่อยากออกมาให้เขาดูนะครับ นี่นะครับ ดูฮะ ให้ราคาเท่ากันนะครับ 6,000 บาท ชุดละ 6,000 บาท มี 2 ชุดครับ ดู สวยไหม สวยไหม เลข 1284 ครับ เลขเดียวกันหมดเลย 1284 ครับผม ดูฮะ ดูครับ เป็นนวโลหะพรายเงินหน้ากากเงินอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆ อย่างนี้เลย รับไปครบชุดเลย อันนี้น่าสนใจมากที่ผมบอกไป ผมเรียนไปนะ น่าสนใจ อันนี้น่าใช้นะ ผมจะบอกให้ว่าน่าใช้จริงๆ นะครับ สำหรับรายการนี้นะฮะ เนื้อสำริดโบราณเนี่ยอายุ 1,300 ปีครับ เป็นสำริดนาดูนที่ขุดเจอในกรุพระธาตุนาดูนนะครับนะ คือไม่ใช่ว่าท่านมีเงินแล้วท่านจะหาเช่าได้นะครับนะ ผมจะบอกให้นะว่า อันนี้คือวัตถุโบราณนะฮะ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นมหาเศรษฐีแล้วท่านจะมีเงินเช่าได้นะ มันต้องมีบารมีจริงๆ นะ ต้องว่าอย่างนั้นเลยนะ ที่จะได้ครอบครองนะ นี่คือนะ ของดีนะ คนอีสานบ้านผมเนี่ยจะรู้ดีว่านี่คือของดีครับ นี่คือเนื้อสำริดนาดูนครับ พระธาตุนาดูนอายุ 1,300 ปี ที่ขุดเจอนะฮะ ในพระธาตุนาดูนนะ ดูฮะ อายุ 1,300 ปีครับทุกท่าน เลข 1284 นะครับ เป็นเลขของชุดนี้เลย 1284 ครับ ชุดกรรมการดูสวยมากนะ เขาหล่อออกมาได้สวยมากนะ อันนี้น่าจะเป็นการหล่อนะ เหรียญนี้ น่าจะไม่ใช่เหรียญปั๊ม ปั๊มหรือเปล่า อ๋อ น่าจะปั๊มนะ มีรอยตัวตัดอยู่นะ น่าจะปั๊มนั่นแหละนะ แต่ปั๊มขึ้นมาขึ้นรูปมาได้สวยมาก โอ้ สวยมากนะครับ อยากให้ได้ของดีไปบูชากัน อันเนี้ย เนี่ย ใครมีงบนี่จัดได้เลยนะ เขาประมูลกันเนี่ย ชุดเนี้ยนะครับ เขาประมูลกันชุดเนี้ยนะ มี 15,000 นะครับเนี่ย มี 15,000 แน่นอน เขาประมูลกันชุดนี้ นี่ อันนี้คือเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงครับ เลข 1284 เหมือนกันนะครับ ก็มาในชุดนี้แหละนะครับนะ สามเหรียญนี้ก็ยกไปในชุดเดียวกันนะครับ 6,000 บาทท่านจะได้ยกชุดไปเลยนะฮะ สำหรับชุดกรรมการนะครับ สามเหรียญนี้นะ นี่นะครับ 6,000 บาทนะครับ ท่านไหนสนใจแจ้งเข้ามาสำหรับชุดกรรมการเหรียญรวยบารมีหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโย วัดศรีวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ